ในโอกาสที่มีการประชุมเลขาธิการสหประชาชาติ ได้มาร่วมประชุมอาเซียนซัมมิต ในโอกาสนี้ ท่าน António Guterres เลขาธิการสหประชาชาติ ได้เข้ามากราบถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต และถือโอกาสเยี่ยมชมวัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย ในการเยี่ยมชมวัดบวรนิเวศวิหารนั้น พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ หรือท่านอนิลมานธรรมสากิโย ได้เป็นผู้พาท่านเลขาธิการไปชมสถานที่ต่างๆ เริ่มต้นจากการเข้ามากราบเจ้าพระคุณสมเด็จที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นการต้อนรับท่านเลขาธิการสหประชาชาติอย่างเป็นทางการ และก็เป็นการให้เกียรติแด่ท่านเลขาธิการ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้ถ่ายภาพคู่กับท่านเลขาธิการในพระอุโบสถ และได้มอบหนังสือที่ระลึกที่เป็นภาษาอังกฤษ อันเนื่องเกี่ยวกับประวัติของวัดบวรนิเวศวิหาร และได้เยี่ยมชมสถานที่สำคัญสำคัญ เช่นไปเยี่ยมชมพระตำหนักปัญญา ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์พระมหากษัตริย์ เมื่อทรงผนวดแล้วก็จะมาประทับจำวัดที่พระตำหนักปัญญาแห่งนี้ และได้ไปชม สถานที่สำคัญสำคัญ เช่นรอบพระอุโบสถ บริเวณพระเจดีย์ ซึ่งท่านพระอนิรมานธรรมสากิโย หรือท่านสักยะวงศ์วิสุทธิ์ ได้เป็นไกด์อธิบาย ถึงความสำคัญของวัดบวรนิเวศวิหาร ว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา ก็ได้มาทรงผนวด และศึกษาปฏิบัติธรรม ในทางพระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ต่อเนื่องมา จนถึงรัชกาลปัจจุบัน ก็ได้เคยทรงผนวด และอยู่พำนักที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ก็นับว่าวัดบวรนิเวศวิหาร ได้มีความสำคัญ ในระดับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นวัดหลวงพระอารามหลวงที่มีความสำคัญยิ่งวัดหนึ่ง และในคราวนี้ ทางสหประชาชาติ ก็ได้เห็นความสำคัญของวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านเลขาธิการ จึงมีความประสงค์ ที่จะมาเยี่ยมชม ความสำคัญของวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปสำคัญสำคัญ ในพระอุโบสถนั้น ได้แก่พระพุทธชินสีห์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงาม ซึ่งอัญเชิญมาจากจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอยู่คู่กันกับพระพุทธชินราช และด้านหลังที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในพระอุโบสถนั้น ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง ที่ได้อัญเชิญมาจากจังหวัดเพชรบุรี องค์หลังนั้นพระนามของท่านคือ พระพุทธสุวรรณเขตสัตตพันพาน ก็เป็นศิลปะอู่ทอง เป็นศิลปะไทยภาคกลาง สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ก็คือพระศรีศาสดา หรือพระวิหารของพระศรีศาสดา พระศรีศาสดานั้นก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญ ที่อยู่ร่วมวัดเดียวกันในจังหวัดพิษณุโลก และก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ และก็สร้างเป็นวิหารพระศรีศาสดา พระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก ที่วัดพระพุทธชินราชนั้น ได้มาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนี้สององค์ คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา นอกจากนั้น ก็มีพระไพรีพินาศ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามว่าพระไพรีพินาศ ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนี้เช่นกัน ดังนั้น โดยสรุปวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นวัดสำคัญ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญสำคัญของประเทศ ดังที่ได้กล่าวแล้วโดยย่อนี้ และยังมีพระพุทธสถานที่สำคัญอื่นๆอีก เช่นพระพุทธบาท ที่อัญเชิญมาจากจังหวัดสุโขทัย ก็เป็นพระพุทธบาทที่เก่าแก่ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ดังนั้น ในโอกาสอันสำคัญนี้ ท่านเลขาธิการสหประชาชาติ จึงแสดงความประสงค์ที่จะเข้ามาเยือน และชมพุทธสถานสำคัญแห่งประเทศไทยหรือของประเทศไทย ชมพระพุทธรูปในพระอุโบสถ และที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยในคราวทรงผนวดนั้น ดังนั้นในโอกาสนี้ จึงขอ บันทึกเหตุการณ์สำคัญนี้ไว้ เพื่อจะเป็น อนุสรณ์หรือเป็นหลักฐานสำคัญ ในการที่ท่านเลขา เลขาธิการสหประชาชาติ ได้มาเยือนวัดบวรนิเวศวิหารในครั้งนี้